สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนนะคะ เป็นคลิปที่มาเอาใจคนแอบรักเพื่อน คนแอบติดสถานะ friend zone อะไรอย่างเงี้ยว่าอยากพัฒนา จะได้พัฒนาไหมใจเขาคิดยังไง รู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกไหมอารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นคลิป random นะคะ วันนี้ยังไงก็ตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้น เป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ ฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสกันนะคะทุกคน ไม่ต้องไปเครียดมาก ไม่ต้องไปเครียดนะจ๊ะ ตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้นเลยมาคำถามแรกกันดีกว่าดูได้ทุกเพศนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวเนี่ยถามถึงเขาคนนั้นแล้วคุณเน้นๆเนี่ยเป็นรายละเอียดของคุณก็รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ดูดวงส่วนตัวได้นะจ๊ะ อ่ะมาดูว่าเขาคนนั้น รู้สึกแบบที่คนกองนี้รู้สึกไหมใจตรงกันหรือเปล่าเขาชอบเราไหมประทับใจเราไหมปลื้มปริ่มเราบ้างไหม ขอดูชัดๆหน่อยนะคะขอ5ใบค่ะ ให้ระวังความรู้สึกสลับกันไว้ด้วยนะเธอ มาดูความในใจความรู้สึกเขามีกับเราไหมตรงกันไหม เขาค่อนข้างที่จะมีความผูกพันกับเรานะคะ <laughs> ถามว่ารู้สึกดีๆไหมอ่ะฉันหยิบไพ่ไม่ครบหรือจ๊ะเอาเขาครบนี่ อ่ะมาดูเลยเรื่องความรู้สึกของเขาเรามองว่าเขาก็รู้สึกดีๆกับเรานะ มีความรู้สึกผูกพันมีความรู้สึกอบอุ่นมันมีความรู้สึกประหลาดประหลาดเวลาที่ได้ใช้เวลาร่วมกับคุณเวลาที่ได้ใช้ เขาเรียกว่าอะไรการพูดคุยการใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย เขามีความรู้สึกดีๆให้แต่มันเป็นความรู้สึกที่เขายังไม่ค่อยแน่ใจตัวเองว่าเฮ้ยมันเป็นความรู้สึกดีๆในแง่ของเพื่อนสนิท หรือคิดมากเกินกับเพื่อนไหม หรือแค่เป็นฮอร์โมนพลุ่งพล่านในช่วงนี้ที่ทำให้รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆไปอะไรอย่างเงี้ยที่จริงในสายตาเขาเรารู้สึกว่าคุณดูสวยขึ้นนะ ดูสวยขึ้นดูน่ามองน่าค้นหาอะไรแปลกๆแต่ตัวเขาอะยังไม่ค่อยแน่ใจในความรู้สึกของตัวเองว่าที่รู้สึกดีเนี่ยมันดีมากเกินกว่าเพื่อนแล้วหรือยัง หรือว่ามันเป็นความปลื้มปริ่มเฉยๆอารมณ์ประมาณนี้ทั้งที่จริงอะค่อนข้างที่จะ happy กับเรานะคะค่อนข้างที่จะมีพลังงานที่ บวกกับเราแต่เนื่องด้วยอาจจะมีการพยศเล็กๆว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนกันไม่น่าจะคิดอย่างนั้นไม่ควรที่จะคิดอย่างนั้นก็มีความพยศในความคิดของตัวเองเล็กๆเหมือนกันแล้วเรารู้สึกว่าเขารอดูอะไรบางอย่างอ่ะอาจจะเป็นท่าทีหรือการแสดงออกอะไรบางอย่างของคุณแล้วก็เหมือนเขาเริ่มคิดแล้วแหละว่าคุณก็ดูแปลกๆไปในสายตาเขาเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนตอนนี้เขากำลังไต่ตองใช้ความคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีว่าตัวเองรู้สึกยังไงดีหรือคิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมาดูกันดีกว่าว่าเขารู้ไหมว่าคนกองนี้ชอบ เขาคนนั้นรู้ไหมว่าคนกองนี้แอบมีใจแอบชอบแอบมอง แอบเพ้ออะไรอย่างงี้ จริงๆอ่ะดูได้ทั้งเพื่อนที่เรียนที่ทำงานหรือกิจกรรมอะไรบางอย่างก็ได้นะคะเพื่อนชงเพื่อนแชทได้หมดนะจ๊ะ ไพ่ติดมา6ใบแน่เลย รู้ไหม ทำไมจะไม่รู้ล่ะเนี่ยฮะคุณดูใส่ใจห่วงใยเขาแปลกๆนะคะบางครั้งก็ค่อนข้างที่จะตามตื้อ วิ่งไล่ตามเขาเกินไปด้วยซ้ำแล้วก็ดูค่อนข้างที่จะใจดีกับเขา บางทีบางคนอาจจะสวมบทบาทเป็นแม่ด้วยซ้ำนะจ๊ะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย ทำไมจะไม่รู้เขาก็รู้แหละว่าคุณน่ะดูแปลกๆไป ดูว่ามีใจอ่ะ แต่เนื่องด้วยบางอย่างเขาอาจจะรู้สึกว่า มันจะใช่จริงๆเหรอมันจะนู่นจะนี่มันเหมือนมีความสงสัยอยู่ทั้งที่จริงอ่ะในใจเซนส์ก็บอกอยู่แล้วแหละว่าคุณอ่ะทำกับเขาหรือแสดงออกกับเขาอ่ะแตกต่างจากคนอื่นนะมันดูมีความใจดีมันดูมีความอบอุ่นมันดูมีความใส่ใจมากขึ้นแล้วก็เหมือนคุณพยายามที่จะดูสวยอ่ะหรือไม่เขาก็มองไปเองว่าคุณดูสวยดูน่ารักขึ้นในช่วงนี้นะคะ แต่จริงๆอะเต็มประตูแหละเขาก็รู้แหละว่าคุณชอบแต่ว่า มันเหมือนมีบางอย่างอะที่เขายังขัดขืนอยู่บางอารมณ์ความรู้สึกนะ แล้วใน3เดือนนี้จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นไหมคนกองนี้ไม่ใช่คนกองนี้คนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยใน3เดือนนี้จะได้มีการพัฒนามากเกินกว่าเพื่อนไหมอย่างน้อยเป็นคนคุยก็ยังดีแล้ววะได้พัฒนาได้เลื่อนขั้นไหม ขอ5ใบชัดๆเลยนะคะ ปูทางมาซะสวยนะจ๊ะไพ่ อย่ามาตกมาตายคำถามสุดท้ายนะจ๊ะ ยังไงก็ ดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะทุกคนไม่ใช่ดูส่วนตัวนะคะอะไรที่มันดีเราก็คิดว่าเป็นของเราแล้วกันเนาะ อะไรที่ไม่ดีเราก็เตรียมโยนไปให้คนอื่นนะคะ <laughs> ค่อนข้างที่จะคิดเยอะค่อนข้างที่จะคิดมากคนกองนี้ระวังเรื่องของการเอาแต่ใจการคิดเยอะการคิดมากการคิดน้อยใจเจ้าแม่ดราม่าดราม่าง่ายอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้อารมณ์อ่อนไหวค่อนข้างง่ายให้ระวังไว้นิดนึง โอ้ย Two of Cups ขึ้น Tower มาอย่าเพิ่งกลัวไม่อ่านให้กับผลนะจ๊ะ Tower มาอย่าเพิ่งกลัวคนกองนี้หนึ่งอย่าคิดมากอย่างที่บอกอย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งคิดเยอะอย่าเพิ่งคิดไปไกลแล้วก็อย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคิดแล้วก็บั่นทอนกำลังใจบั่นทอนจิตใจตัวเองว่าเฮ้ยเขาคงไม่ชอบฉันหรอกทำไปก็คงไม่โอเคหรอกอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าให้เราสู้สู้เขานะอีหญิงอะไรอย่างเงี้ยสู้เขาโวยอะไรอย่างเงี้ย มันมีแนวโน้มที่จะไปได้ดีไหมเรามองว่ามันมีแนวโน้มพัฒนาอยู่นะแต่อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นคบหากันแต่อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาอยู่ในขั้นตอนของการเรียนรู้กันแต่ตัวเราก็ต้องพิสูจน์ในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองคือต้องมีการเริ่มต้นบางอย่างอะในการเข้าหาในการแสดงออกมากกว่านี้แล้วก็ตั้งไว้เลยว่ามีความมุ่งมั่นที่จะเขาเรียกว่าอะไรที่จะไปให้ถึงจุดหมาย แล้วก็เป็นการกระทำที่ไพ่บอกว่าอยากทำอะไรให้ทำเลย เหมือนคิดไวทำไวนึกเสมอว่าระวังหมาคาบไปแดกนะนึกออกปะทุกคน ถ้ารู้สึกว่าชอบเขารู้สึกว่าถามตัวเองก่อนนะว่าเราอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาจริงๆไหมแต่ในเมื่อเราได้อย่างเราก็ต้องเสียอย่างถูกไหม เราอยากพัฒนาเขามากเกินกับเพื่อนเราก็ต้องทำใจในเรื่องของการเสียเพื่อนไว้ด้วยถ้าเราพร้อมรู้สึกว่าเฮ้ยดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอ่ะเราพร้อมที่จะไปไพ่บอกว่าลงมือเลยเข้าหาเลยแล้วก็เริ่มแสดงออกจากความรู้สึกของตัวเองเลยแต่ถ้าเราเป็นคนที่ยังกลัวอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิด แสดงออกมากกว่านี้เราจะเสียเขาไปไหมเราจะเสียเพื่อนไหมนู่นนี่นั่นถ้ากลัว ด้วยความแนะนำของมาดามก็ยังไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเริ่มอะไรก็ไม่เสียอะไรถูกไหมแต่ถ้าอยากจะเริ่มก็ต้องมีการลุ้นมีความเสี่ยงในการลงทุนนิดนึงนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ได้จะสมหวังกันทุกคนหรอกเรามองว่าอย่างน้อยก็ได้ออกจาก สถานะหนึ่งคือการแอบรักเพื่อนให้เขาได้รู้ว่าฉันชอบเธอนะฉันแอบรักเธอนะอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่ตัวเรานะว่าเราพร้อมที่จะรับผลที่จะตามมาไหมอ่ะมาดูซิว่าไพ่จะส่งเสริมไหม ว่าช่วงนี้ถ้าจะแสดงออกมากขึ้นนะเขาคนนั้นจะรู้สึกอึดอัดไหมมา ถ้าเกิดคนที่มาดูคลิปนี้แสดงออกมากขึ้นเขาคนนั้นจะรู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์ไหมคะ หรือควรเข้าหาด้วยวิธีไหน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เน้นความห่วงใยเน้นการดูแลเน้นที่ปรึกษาออกแนวเพื่อนๆกันแล้วก็อย่าคาดหวังเยอะบางทีเราคาดหวังว่าเฮ้ยเราทำมันนี่ไปให้แล้วเขาต้องแบบว่ามีการโต้ตอบมี reaction บางอย่างที่เราคาดหวังเยอะเราอาจจะผิดหวังได้ไพ่บอกเลยแต่อย่างน้อยก็ให้มองว่า มันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยในแบบที่เราหวังแต่ก็ยังได้บ้าง reaction จากเขานะคะ ให้มุ่งมั่นแล้วก็ทำไปเนี่ย ถามว่าเข้าหาได้ไหมเข้าหาได้แต่อย่าฝืนตัวเองมากเกินไปเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ happy ในแบบที่เป็นเพื่อนแล้วก็ค่อยๆปรึกษาหารือ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแสดงความห่วงใยความเป็นเขาเรียกว่าอะไรการดูแลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแม่ดูแลลูกนิดนึง <laughs> แล้วก็อย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนั่นแหละสิ่งที่ไพ่กังวลก็คืออาจจะเป็นการคิดเยอะการคิดเล็กคิดน้อยทำให้เป็นเจ้าแม่ดราม่าได้ง่ายช่วงนี้นะจ๊ะแต่ใดๆก็คือหนทางไม่ค่อยโรยด้วยกลีบกุหลาบสักเท่าไหร่ต้องสู้เขานะอีหญิงถ้าอยากจะได้มานะคะอย่างน้อยก็ได้ลงแข่งถูกไหมดีกว่าไม่ได้ลงแข่งอะไรเลยนะจ๊ะเธอ อ่ะมาดูซิว่าไพ่ ดวงความรักในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง มาดูซิไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับดวงความรักของคนที่รักเพื่อนแอบรักเพื่อนและอยากพัฒนาเนี่ย อย่างน้อยก็ถ้าจากหน้าไพ่อ่ะมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ดีขึ้นมีการพัฒนามากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นพัฒนาได้คบหานะคะก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปออกแนวหนืดๆด้วยซ้ำแล้วก็เวลาไปไหนมาไหนอาจจะไม่ค่อยได้ไป2ต่อ2ด้วยซ้ำเน้นกิจกรรมกลุ่มไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยคนกองเนี้ยกว่าจะทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนอ่ะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะคนกองนี้ ยังไงก็เน้นกิจกรรมกลุ่มไว้ก่อนก็ได้ถ้าเกิดไม่ชอบไม่กล้าที่จะไป2ต่อ2นะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดอะไรขนาดนั้นนะจ๊ะ แต่เรามองว่าความสัมพันธ์ก็อยู่ในลักษณะแบบเดิมนะถ้าดูจากหน้าไพ่แต่อาจจะมีความใกล้ชิดมากขึ้นความผูกพันมากขึ้น อ่ะแล้วก็มาดูไพ่นี้ซิจะบอกยังไงเกี่ยวกับเรื่องของความรักมีอะไรจะเตือนไหมคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์โสดกันเนาะส่วนใหญ่ถูกปะ มาดูซิไพ่อยากจะเตือนอะไรเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ เนี่ย เหมือนเป้าหมายอะเราต้องมีเป้าหมายแล้วก็ต้องวิ่งพุ่งชนนะจ๊ะอย่ารอให้เป้าหมายมาพุ่งชนเรานะคะเราก็ต้องเป็นคนเริ่มเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดจะปลูกพืชอะอยากได้ผลเราก็ต้องลงมือปลูกถูกปะไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วแบบว่าไปซื้อเหรอก็ต้องใช้เงินซื้อนั่นก็ไม่ใช่ถูกไหมเราต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรอยากคบหากับเขาในลักษณะไหนใน3เดือนนี้เราต้องพัฒนาไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเขียนระยะสั้นไว้ก่อนก็ได้ว่ามันจะปลดล็อกไปทีละขั้นทีละขั้นไม่จำเป็นต้องแบบว่าเฮ้ยอยากได้ครบเลยก็ไปครบเลยอย่างนั้นไม่ได้ก็แล้วแต่เราอะเนาะเขียนระยะสั้นไว้ก่อนว่าเฮ้ยอาทิตย์นี้ใน1เดือนเนี้ยชวนไปดูหนังครั้งหนึ่งชวนไปกินข้าว2ต่อ2ครั้งหนึ่งซิจะสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับความสัมพันธ์แต่ใดๆก็คือ ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็มีการลงมือทำนะคะแล้วก็ต้องใช้เวลานะอาจจะไม่ได้ปุบปับฉับพลันนะคะเรื่องความรักครั้งนี้ของคนที่มาดูคลิปนี้นะยังไงก็ขอให้ทุกคนได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะถ้าอยากได้คลิปอะไรก็เมนได้นะจ๊ะส่วนอะไรที่มันไม่ดีพลังงานไม่ดีก็โยนไปให้คนอื่นนะอยากดูดวงส่วนตัวก็ดูรายละเอียดใต้คลิปนะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชา